สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพามวลน้องสารของ ดับเบิลยู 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 เสนาฟอร์ยูเน็ตวันนี้เราอยู่ที่ร้านตังเก หาดแม่พิมพ์อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับมีภารกิจทำกิจกรรมกับ บริษัททรัพย์อำพันธ์โปรเฟชชั่นนอลที่ อ่าวไข่บีช รีสอร์ทนะครับแต่ตอนนี้ขอรับประทานอาหารเที่ยงก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปทำกิจกรรมกันอาหารวันนี้สั่งสามเมนูครับเดี๋ยวเราดูว่าเมนูมีอะไรมั่งเชิญครับ มาดูปูตัวใหญ่ๆทั้งปูทะเล
ปูตัวใหญ่
ปูดำ ปูม้านะครับ
มีหลาย ๆ ปูเลย
มีหลายปูมีหลายปู หอยก็มีกั้งก็มา ปลากระพงอืมโอ้โหครับสดๆครับ อืมหอยตลับครับหอยตลับ อันคือร้านตังเกนะครับ ร้านตังเกเจ๊ดำเจ้าเก่า ครับนี่ปลาขี้นกครับ เป็นปลาทะเลที่ชาวมงหามาว่างั้นนะครับ เรียกว่าอร่อยเนื้อโอ้โหดูครับ เนื้อมักเอฟเลยนะครับ ถ้าเรามาลองซด น้ำแกงป่า อือสุดยอดครับ เนื้อปลาบ้างเนื้อปลาบ้าง เนื้อปลา อืม เนื้อแน่นครับ อร่อยอร่อยครับ ปลาขี้นกนะครับ สุดยอดสุดยอด ครับก็เป็นอาหารอย่างที่สองครับ ปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมครับ ดูดูไข่เน้นๆครับดูไข่เน้นๆนะไข่เน้นๆน้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็ ซอส พริกนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ว่าสดอร่อยกรอบ กระเทียมจริงหรือไม่นะครับ อืม อืมอืม อืม อืม
ที่เรายำปูม้าสักครู่นะคะ
อร่อยอร่อยอร่อยข้าวอย่างที่สามครับปูดองเทวดา หรือยำปูม้านะครับยำปูม้าก็ว่าจะไปกินกับพวกเหลือมันกระป่วยก่อน วันนี้ก็ได้มากินที่ระยองเลยนะครับ ที่หาดแม่พิมพ์ ชิ้นนี้เป็นไงครับ อือหือเจ๋งเจ๋งครับก็เป็นบรรยากาศในการรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ที่หาดแม่พิมพ์ร้านตังเก นานมากแล้วครับที่ไม่ได้มาหาดแม่พิมพ์ครับ ตั้งแต่สมัยนู้นพาลูกสองคนครับมาเที่ยวหาดแม่พิมพ์ ไม่เหมือนทุกวันนี้ครับ บรรยากาศหรือสถานที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ดูมาตรฐานมากขึ้น แต่ในส่วนของบรรยากาศทะเลยังเหมือนเดิมครับทะเลไม่เคยหลับไหลครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ